สวัสดีครับคุณสุรชาติครับ
สวัสดีครับคุณชัยนนท์ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสุรชาติครับก่อนอื่นต้อง
ชื่อเล่นเดียวกันนะครับเรา
ใช่ครับครับเราออฟกับออฟเจอกันวันนี้ <laughs> คุณสุรชาติครับก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ
ครับ ครับผมครับ
ชัยชนะในการเลือกตั้งซ่อมเมื่อวานนี้นะครับสีหน้าสีตาวันนี้ดูแจ่มใสขึ้นแต่ว่าได้ข่าวว่าลงพื้นที่วันนี้ก็ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนวันนี้ไปที่ไหนมาบ้างฮะทั้งวัน
ครับ ทั้งเขตจตุจักรทั้งเขตหลักสี่นะครับก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะแพ้จะชนะเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็ต้องออกไปขอบคุณนะครับแล้ววิธีการที่ขอบคุณได้รวดเร็วและทั่วถึง ในช่วงสั้นๆเนี่ยวันเดียวเนี่ยนะครับ ก็ต้องขึ้นรถแห่ก็จะใช้รถแห่เอานะครับแต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่า ต่อจากเนี้ย จนถึงอายุสภาจะหมดเนี่ยไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่จะพยายาม ไปถึงในทุกๆพื้นที่ด้วยปกติเนี่ยเวลาผมลงพื้นที่เนี่ยผมจะใช้วิธีเดินเท้าเอา
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ไปเยี่ยมไม่ว่าจะในชุมชนไม่ว่าจะในหมู่บ้านจะอะไรเงี้ยตั้งใจครับว่าตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมพี่ป้าน้าอาทุกคนแล้วก็ไปเยี่ยมแล้วก็ไปรับฟังปัญหา นะครับ
ครับครับ
วันที่มีสภาเราก็คงทำงานในสภา นอกเหนือในงานสภาเนี่ยชีวิตทุกวันผมลงพื้นที่เกือบทุกวันอยู่แล้วครับ
อืม ครับครับอ้าวทีนี้อยากรู้ความรู้สึกเมื่อวานนี้หลังจากที่ผลคะแนนออกมาจริงๆตอนที่คะแนนยังไม่ได้นับเสร็จ 100% เนี่ยเราก็เห็นทางพรรคเพื่อไทยรวมถึงคุณสุรชาติเองก็ได้ประกาศแล้วว่าโอ้ชนะแน่เพราะว่าคะแนนมันค่อนข้างห่างนะฮะแล้วเมื่อวานนี้มีเสียน้ำตาด้วยความรู้สึกหลังจากที่ผลมันออกมานี่มันรู้สึกอะไรก่อนนะฮะเมื่อวานนี้
มันเกินฝันนะครับจริงๆนะครับ
อืม
สำหรับผมเนี่ย17 ปีของผมเนี่ยมัน ชีวิตผมมันค่อนข้างยากนะ
ครับ
ยากมากนะในความเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วเราทำในทุกวันแล้วพิสูจน์ในวิถีทางของเราอะนะครับ มันยาก มาตลอดแล้วก็อย่างในเขตจตุจักรอะ
ครับ
ผมใช้เวลา17 ปีนะครับรอคอยในการที่จะเป็น มาเป็นคำว่าผู้แทนของคนจตุจักร นะครับ
ครับ
ผมลงเลือกตั้ง กับคนจตุจักรในครั้งนี้ครั้งที่3
อืม
นะครับ17 ปีเนี่ยครั้งนี้ถึงจะเป็น3แขวง3ใน5แขวงผมก็ถือว่า มันถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนพี่น้องคนหลักสี่
อืม
เนี่ยสำหรับผมโอ้โหผมพูดจริงนะครับผมไม่คาดฝันเลย
ครับ
ว่า
อืมๆ
คนหลักสี่พี่ป้านา จะมอบความไว้วางใจแล้วให้โอกาสผมได้ มากมายขนาดนี้ นะครับ
ครับครับ
เพราะว่าต้องเรียนเลยว่า ปกติแล้วเนี่ยเราทำงานในพื้นที่เนี่ย ด้วยความที่เรา ก็ต้องอยู่สังกัดของพรรคการเมืองนะครับ เราก็จะมีโซนที่เรา เข้มแข็ง
อืม
นะครับเราก็จะมีโซนที่พูดง่ายๆคือว่าพรรคเราไม่เคยแทบไม่เคยชนะเลย แต่ครั้งนี้เนี่ย
อืม
จาก122หน่วยเลือกตั้งเนี่ย ในหลักสี่เนี่ย ผมชนะถึง119หน่วยเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งในพื้นที่ที่ไม่เคยชนะมาเลยเนี่ยผมแบบ
อืม
ไม่คาดฝันครับไม่คาดฝันต้องเรียกว่ามัน
ครับครับได้ เอ่อได้มีการวิเคราะห์กันหรือยังกับทางพรรคครับแต่ว่าเวลามันอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งได้พูดคุยไหมครับว่าเอ๊ะคะแนนที่ออกมาหรือว่าการที่ชนะแบบแทบจะทุกเขตแบบนี้เนี่ยถือว่าตรงเป้าที่วางเอาไว้ไหมฮะ
เรียกว่ามั่นใจนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าคือมั่นใจเรามั่นใจอยู่แล้วทั้งตัวผมทั้งตัวพรรคนะครับเรามั่นใจตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วเพราะว่าเราอยู่กับประชาชนทุกวันนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการผลงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่า มันมีปัญหาจริงๆนะครับทั้งในเรื่องของ
อืม
ตรงไปตรงมาก็คือเรื่องของการใช้อำนาจ
ครับ
นะครับสองคือเรื่องของการบริหารงานเรื่องของ
อืม
เศรษฐกิจเรื่องของ ชีวิตคนของในช่วงโรคระบาดโควิดเนี่ย นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็
ครับ
คงจะตอบสนองตรงนั้นนะครับครับแต่ว่า
ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่า สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดนะ
อืม
คือ ไม่คิดว่าไอการทำงาน ทุ่มเทของเราทุกวันเนี่ยกับการลงพื้นที่กับเดินดินกับคนเดินดินหนึ่งคนที่อยู่กับประชาชนทุกวันผมไม่คิดว่า พี่น้องประชาชนจะเห็นคุณค่าของมันขนาดนี้
ครับ อืมอืมอืม
มันเหนือความคาดหมายจริง
คือคุณสุรชาติคะแนนที่ออกมาเนี่ยคือหลายคนก็คือมันมีสองฝั่งแบบนี้นะฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอุ๊ยเป็นไปตามโผนะว่าอุ๊ยคุณสุรชาติเนี่ยเป็นคนในพื้นที่มีลงพื้นที่บ่อยทุกวันทำงานตลอดเวลาน่าจะชนะสบายๆอยู่แล้วบางคนก็คิดแบบนี้แต่บางคนก็บอกว่าน่าจะสูสีเพราะว่าตัวเลือกอื่นๆนี่ก็แข็งๆทั้งนั้นอย่างก้าวไกลอย่างพลังประชารัฐซึ่งเป็นเจ้าของเดิมหรือคุณอรรถวิชช์จากพรรคกล้าอย่างเงี้ยพอคะแนนมันออกมาเราทิ้งห่างเกือบหมื่นอันนี้ถือว่า เรามั่นใจแบบนี้แต่แรกเลยไหมฮะว่าน่าจะชนะขาดลอยแบบนี้
ไม่กล้าคาดหวังนะครับคือผมเป็นคนที่ประเมินตัวเองต่ำคือเราแพ้มาเยอะเราไม่กล้าประเมินตัวเองสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มั่นใจลึกๆนะครับมั่นใจลึกๆว่าพี่น้องประชาชนคงไม่ทิ้งเรานะครับ
ครับ อืม
แต่อย่างนี้ คืออย่างนี้นะครับผมไล่เรียงอย่างนี้
ครับ
ผมคิดว่า ปกติแล้วเนี่ยโดยเฉพาะการใช้การเลือกตั้งโดยการใช้บัตรใบเดียวเนี่ย นะครับปัจจัยในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนในการจะเลือกจะจดปากกาไปเลือกใครคนหนึ่งเนี่ยแล้วมันโดยที่ไม่มีทางเลือกอื่นเลยถ้าบัตรสองใบยังมีแบบคนกับพรรคเนาะ
อืม อ่าครับ
การเลือกตั้งบัตรใบเดียวเนี่ย ปัจจัยคืออย่างนี้ครับหนึ่งเลยผมว่านะอยู่ที่อุดมการณ์
อืม
ทางการเมืองเป็นเรื่องแรกสองคือเรื่องของแบรนด์พรรคพูดง่ายๆว่า เป็นใครเป็นแฟนคลับพรรคไหนสามคือเรื่องของ
อืม
ผู้นำพรรคสี่คือเรื่องของนโยบาย
อืม ครับ
ไอ้ผู้สมัครเนี่ย ไอ้คนอย่างพวกผมเนี่ยผู้สมัครเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นปัจจัยสุดท้ายที่พี่น้องประชาชนจะ ให้ความสนใจนะ
อื
แล้วพี่น้องประชาชนก็มีหลายส่วนนะครับก็แน่นอนถ้า
ม
ปกติแล้วพี่ป้าน้าอาพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเนี่ยจะมีโอกาสเราจะมีโอกาสได้สัมผัสกับเขามากกว่า
ครับ
แล้ว
อืม
เรามีโอกาสได้ทำงาน รับใช้เขามากกว่า ส่วนพี่น้องพี่ป้าน้าอาที่อยู่ในบ้านมีรั้วหรือว่าหมู่บ้าน นะครับก็จะได้สัมผัสกับเราน้อยกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่า เป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนให้โอกาสในตัวบุคคลมาก
อืม ครับครับทีนี้คุณสุรชาติคือการเลือกตั้งซ่อมคราวนี้จริงๆมันต่อเนื่องมาจากการเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้เนาะแล้วก็มีหลายคนก็กะเกณฑ์กันว่ามันน่าจะเป็นการวัดกระแสความนิยมของแต่ละพรรคการเมืองแล้วมันจะส่งผลกับการเลือกตั้งใหญ่อันนี้คุณสุรชาติคิดเห็นแบบนั้นไหมฮะว่ามันจะสะท้อนผลไปถึงเลือกตั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือคุณสุรชาติคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ผมว่าต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ผมพูดอยู่เสมอว่าแน่นอนเรื่องของความนิยมของพรรค นะครับกระแสของพรรค
ครับ
โดยเฉพาะจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าถ้ามีนะครับ
อืม
ระหวังว่าให้มีหรือผู้ว่าสก
ครับ
นะครับ คิดว่าถ้าจะมีเนี่ยก็มีไม่ควรจะเกินกลางปีนี้เพราะคนกรุงเทพรอมานานรอมา10 ปีแล้วนะไม่มีเลือกตั้งผู้ว่ากับสกมา10 ปีแล้วแล้วก็มีเลือกตั้งใหญ่ภายในปีหน้าเนี่ย
ครับ
แน่นอนคือการ ความนิยมของพรรคแล้วก็ มันคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์
อืม
เรื่องของความรู้สึกที่สะท้อนต่อการทำงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรื่องที่3คือเรื่องของความรู้สึกของคนในพื้นที่
อืม ครับ อืม
นะครับ
อืม
ว่า เขาอยากจะเลือกผู้แทนของเขา
ครับ
ที่เป็นตัวเป็นๆเนี่ยยังไงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมมองว่า
อืม
เราก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่า เรื่องไหนมันสำคัญกว่ากันผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ย ผมว่ามันผมให้น้ำหนักเท่าๆกันทั้ง3เรื่องนะ
อืม
ครับแต่ว่าการที่พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจ
ครับ เออ
ผมยังคาดหวังว่าพี่น้องพี่ป้าน้าอาน่าจะออกมาใช้สิทธิ์มากกว่านี้
อย่างนี้มันพอจะบอกอะไรได้ไหมครับว่าคนเบื่อการเมืองหรือว่าคนรู้สึกว่าเดี๋ยวก็เลือกตั้งใหญ่แล้วอีกแค่ปีเดียวหรือว่าเลือกไปก็เหมือนเดิมอันนี้ผมไม่แน่ใจคุณสุรชาติทางพรรคได้คุยกันไหมครับว่าคิดว่าสาเหตุหลักที่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์น้อยนี่น่าจะเป็นเพราะอะไร
ผมประเมินอย่างนี้นะครับ 2-3 เรื่องเรื่องแรกเลยคือโควิด ต้องยอมรับกันเลยว่าผมอยู่ลงพื้นที่ทุกวันเนี่ยผมอยู่กับพื้นที่ทุกวันเชื่อไหมครับว่า
อ่า
2-3 ปีมาเนี่ย2 ปีมาเนี่ยนะครับช่วงตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคุณลุงคุณป้าเนี่ยที่ปกติเนี่ยผมจะแบบใกล้ชิดกับผู้สูงอายุนะมีคุณลุงคุณป้าเนี่ยที่ผมแบบเอ๊ะไม่เห็นท่านเลยเนี่ยเยอะมากนะ
ครับ อืม
นานมากเลยเป็นปีๆเนี่ย สุดท้ายคือถ้าจะไปเจอเนี่ยต้องเดินเข้าไปหาที่บ้าน
อืม
เพราะว่า คุณลุงคุณป้าหลายๆท่านทุกวันนี้ลูกหลานยังไม่ให้ออกจากบ้าน
ครับ
นะครับก็ส่วนหนึ่งนั่นเรื่องระบาดโควิดส่วนหนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าแน่นอนเรื่องของอายุสภานะ
อืม
ที่มันอาจจะเหลือสั้นนะครับคนก็รู้สึกว่าแบบอาจจะยังไม่ต้อง มันอาจจะเข้าไปแล้วก็ทำงานไม่ได้แล้วก็ต้องพูดตรงๆว่า
อืม
สภาตอนนี้ ล่มแล้วล่มอีกนะครับ
ครับ
คือ
อืม
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบขาดความเป็นที่พึ่งหวังของประชาชนไปบ้าง ส่วนหนึ่งด้วยและส่วนที่สามก็คือเรื่องของแน่นอนเราไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าเราไม่มีเลือกตั้งนอกเขต
อืม
นะครับ
ครับ
บางคนก็อาจจะออกไปทำงานหรือว่า ติด
อา ไม่สะดวกในวันนั้น
ธุระอะไร
อืมอืมอืมครับอ้าวทีนี้หลังจากนี้เป็นว่าที่สสแล้วมี
ครับ
แพลนวางไว้ไหมฮะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องทำงานทำอะไรต่อไปหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยฮะ
คือสองส่วนนะครับเรื่องของสภาก็คือว่าต้องรอให้กกต.รับรอง นะครับ
ครับ
ซึ่งหลายๆคนเขาก็แซวผมก็บอกว่าเนี่ยเราตกลง จะได้เข้าสภาหรือเปล่า เพราะว่าไม่แน่นะเพราะว่าตอนนี้เห็นได้ข่าวว่า มีสสติดโควิดหลายคน
อาใช่
ไม่รู้ว่าจะมีการพักประชุมแล้วถ้าพักประชุมแล้วก็ไอ สมัยสภาเนี่ยก็จะปิด ปลายเดือนกุมภานี้ แล้วก็จะมีปิดสมัยประชุมเนี่ยกลับมาอีกทีพฤษภาไม่รู้ตอนนั้นจะการเมืองจะเป็นยังไง
ครับ
<laughs> ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ส่วนนั้นก็ไม่เป็นไรครับจะ1วัน1 เดือนหรือ1ปีเนี่ย
ครับ อืม อาๆๆๆ
การได้กลับเข้าไปในฐานะ ผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็นเกียรติเสมอสำหรับผมส่วนที่ 2คือเรื่องของการทำงานในพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
อันนี้คือทุกวันอยู่แล้วถ้าวันไหนที่ผม ไม่ได้ติดอะไรจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ชีวิตผมก็อยู่กับลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็แล้วก็จะทำครับก็จะทำเหมือนเดิมแล้วก็พยายามจะทำให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ อืมอืมครับทีนี้อ่ะคุณสุรชาติเราพูดถึงเรื่องดีๆกันมาเยอะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามกับนโยบายผมเชื่อว่าคุณสุรชาติโดนถามมาหลายสื่อแล้วนะครับแต่ว่าก็คงต้องถามอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีหลายคนตั้งคำถามกับนโยบายที่หาเสียงเอาไว้รถไฟฟ้า20บาทโอ้โหมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระแสโจมตีพอสมควรนะครับว่าเป็นสสทำเรื่องนี้ไม่ได้หรอกคนที่เขาอยู่เนี่ยเขายังทำไม่ได้เลยทุกวันนี้รถไฟฟ้า20บาทแล้วแค่เข้ามาเหลือเวลาแค่ประมาณสัก1ปีเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้อันนี้เรายืนยันไหมฮะว่ามันเป็นไปได้ครับ20บาทเนี่ย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้และผมเชื่อนะครับว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมีโอกาสเราจะทำให้ได้
อืม
คืออย่างนี้นะครับคุณอ๊อฟเราย้อนกลับไปมองหลักการแรกก่อน นะว่ารถไฟฟ้าเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราสร้างขึ้นมาให้ประชาชนใช้ แล้วคำว่าประชาชนเนี่ยคือประชาชนทุกคน
ครับ
ต้องมีโอกาสได้ใช้ วันนี้ปัญหาของ พี่น้องประชาชนจริงๆคือว่า โดยเฉพาะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ยนะครับรายได้เพิ่มไม่เพิ่มเลยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกกี่ปีแล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้ว เงินในกระเป๋าเนี่ยการเพิ่มรายได้เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องกลับมา ที่หลักการแรกคือต้องลดรายจ่ายของประชาชนแล้ว อย่าลืมนะครับพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ตื่นขึ้นมาหนึ่งวันเนี่ยออกจากบ้านเนี่ย ออกไปหาเงินเนี่ย นะคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยออกไปหาเงินเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะหาเงินได้หรือเปล่าแต่ทุกคนมีต้นทุนชีวิตหมดนะครับ
ฮะ อืม
แล้ว มันน่าเศร้าที่ว่าต้นทุนค่าเดินทางของคนในกรุงเทพเนี่ย มันปาไป
แพงมาก
50-60% ของรายได้แล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมขอย้อนกลับไปหลักการแรกก่อนแล้วเรามาดูสภาพความเป็นจริงนะวันนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยเอาง่ายๆเลย
อืม
นะครับ เป็น แล้วมันถนนวิภาวดีเนี่ยเป็นเส้นทางหลักนะในการเป็นประตูจาก
ครับ อืม
เป็นประตูหน้าด่านของกรุงเทพแล้วรถติดทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องคนรังสิตคนดอนเมืองคน หลักสี่คนจตุจักรคนบางซื่อเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ที่โซนที่ประชากรหนาแน่นนะ แต่เราไปดูครับไม่มีใครใช้เลย
อืม
ผมเนี่ยนั่งรถผมไปขึ้นรถไฟฟ้าตอน 6:45 ซึ่งเป็นแบบ ช่วง high traffic อะนะ
ใช่ครับ
นั่งกลับบ้านผมอะที่รังสิตอะ2สถานีครับไม่มีคนเลยมีผมคนเดียวที่สถานี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถามว่า ถ้าไม่มีคนขึ้น เอกชนก็อยู่ไม่ได้ครับผู้ประกอบการก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปยึดหลักการแรกก่อนว่า
ครับ อืม
ถ้ามันไม่ขึ้นถ้ามันไม่มีคนขึ้นเนี่ยมันไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้ว การศึกษาของ TDRI ก็บอกอยู่แล้วนะครับหลายปีตั้งแต่ตอนเลือกตั้งปี 62 ว่าค่ารถไฟฟ้าที่มันเหมาะสมกับ เศรษฐกิจของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน20 บาทตลอดสายแล้วเราไปดูสิงคโปร์เราไปดูอะไรทุก ประเทศไทยเราค่ารถไฟฟ้า แพงติดอันดับโลกนะครับต้นๆของอันดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดอย่างนี้ครับ หลักการมันจริงอย่างนี้นะฮะหนึ่งเลยเรื่องสัมปทานเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ต้องมาเจรจาสัมปทานใหม่แล้วก็ยกเว้นค่าแรกเข้า
ครับ
งดค่าแรกเข้าเพราะว่าเวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะสายไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะโดนค่าแรกเข้าก่อน
อืม
นะครับและค่าแรกเข้าเนี่ยแหละที่เป็นตัวทำให้ค่ารถไฟฟ้าแพงแล้วถามว่าเอกชนจะอยู่ได้ไหมผมเป็นคนทำการค้ามาก่อนนะครับ
ครับ อืม
คิดง่ายๆครับหลักการง่ายๆคือ กำไรมากกำไรน้อยกำไรน้อยกำไรมาก ถ้าวันนี้เราไปตั้ง
อืม
ค่ารถไฟฟ้าที่มันไม่สอดคล้องกับเงินในกระเป๋าของประชาชนเนี่ย พอมันไม่มีคนขึ้น แล้วอย่าลืมว่าในค่า operation cost ของผู้ประกอบการเนี่ย ผมขึ้นไปวันนั้นผมขึ้นไปอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ยบนสถานีอยู่คนเดียวนะครับผมมีทั้งพนักงาน ในตั๋วเนี่ย2 คน
อืมอืม
นะครับพนักงานทำความสะอาดรปภ.เนี่ยผมไม่รู้ว่ากี่ชีวิตเพราะฉะนั้นค่า
อืม
operation cost เนี่ยมันเกิน ยังไงมันก็เจ๊งอ่ะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาหลักการแรก
ครับ
แต่ถามว่าแล้ว กลับมาหลักการแรกแล้ว เอกชนจะอยู่ได้ไหมคืออย่างนี้นะครับผู้ประกอบการรถไฟฟ้าเนี่ยอย่าลืมว่าค่าเดินรถเนี่ยไม่ใช่รายได้
อืม
ไม่ใช่ source of รายได้เนี่ยของรายได้เนี่ยอย่างเดียวนะครับ เราไปดู BTS นะครับค่าโฆษณา
อืม
นะครับมันมีรายได้แฝงซึ่งรายได้แฝงเนี่ยมันเยอะมหาศาลมาก โฆษณาบนรถไฟฟ้าโฆษณาบน BTS เนี่ยถือว่า สื่อของ BTS เนี่ยถือว่าเป็นสื่อแบบเรียกว่าสื่อ ฮิตติดอันดับของประเทศนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
รายได้ของการโฆษณาถ้ามีคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นในแต่ละเส้นเนี่ยแน่นอนค่าโฆษณาเกิด
อืม
ค่า การให้เช่าพื้นที่เกิด นะครับ หลักการของผมเนี่ยหลักการของพรรคเพื่อไทยเราแล้วเราบอกนะครับเราไม่ได้จะเอาเงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศมา
ครับ
subsidize มาโปะให้กับค่าเดินทางของคนกรุงเทพคนกลุ่มเดียวผมไม่เคยมีความคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรา กลับไปที่หลักการแรกก่อนเจรจาสัมปทานแล้วผมเชื่อว่าวันนี้
อืม
ผู้ได้รับสัมปทานเนี่ย เกือบทุกราย
เขาน่าจะยอมคุยใช่ไหม
ยอมอยากคุยครับเชื่อผมเถอะครับเพราะว่าอยู่อย่างนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วก็สุดท้ายนะ
<chuckles> เออ
ถ้าเกิดว่าเราไม่คุยวันนี้นะแล้วสภาพความเป็นจริงมันไม่มีคนขึ้นนะ
ครับ
ยังไงมันก็ขาดทุนพอมันขาดทุนปุ๊บสุดท้ายเราก็ต้องต่อสัญญาสัมปทานให้เขาอีกใช่ไหมในอนาคต
อืม อา ครับครับอืม
ถูกไหม
ครับ
ครับผมก็ผมอยากมันคือเราพูดกันในความเป็นจริงอะนะครับแล้วผมเชื่อว่าทำได้แล้วถามว่าคำถามผมที่ว่าสสคนหนึ่งทำได้ไหม
ครับ อืม
ทำได้ครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราสามารถเข้าไปผลักดันเข้าไปตั้งกระทู้ถามแล้วถ้าเกิดเราพรรคเพื่อไทยเราเป็น พรรคที่มีสสมากที่สุดในสภานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปขับเคลื่อนโดยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยบอกว่า เรื่องนี้พรรคเพื่อไทยต้องทำเท่านั้นถ้าเราเข้าไปผลักดัน
อืม
แล้วรัฐบาลนี้ ทำได้ในเวลาที่เหลือนะ มันจะเป็นผลงานของรัฐบาลเองแล้วกรุณาทำเลยครับแล้วถ้าทำแล้วเลือกตั้งครั้งหน้ารัฐบาลเอาไปใช้หาเสียงได้เลยครับแต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำแล้วถ้าเพื่อไทยมีโอกาสเราจะทำแน่นอนเรื่องนี้
อืม ผมกำลังจะถามต่อพอดีคุณสุชาติว่าเอ๊ะไอ้นโยบายรถไฟฟ้าค่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายนี่จะเป็นนโยบายชูโรงของเพื่อไทยในการเลือกตั้งใหญ่คราวหน้าหรือเปล่าฮะ <chuckles>
จริงๆแล้วนโยบายที่เราเสนอมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาเป็นเพื่อไทยนะครับแล้วเราก็จะผลักดันต่อไปครับ
อืม ครับ แต่มีคนค่อนแคะอยู่ในโลกออนไลน์นะคุณสุชาติว่าเอาก่อนหน้านี้เพื่อไทยอันเนี้ยพรรคเก่าๆก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นเพื่อไทยเนี่ยก็ชูนโยบายนี้ก็ไม่20 บาทสักทีนะแล้วรอบหน้าสมมติถ้าเลือกเข้าไปจะ20 บาทได้จริงหรือบางคนเขาไม่เชื่ออย่างเงี้ยฮะ
คืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ การ
ครับ
รถไฟฟ้าแล้วให้เป็น20 บาทตลอดสายได้เนี่ยมันจะต้อง หนึ่งเลยโครงข่ายจะต้อง ขยาย ให้ครบก่อน
ครับ
เนี่ย
คุณสุรชาติยังอยู่กับเราไหมฮะ ไม่อยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะเดี๋ยวลองให้ทีมงานต่อสายกลับไปใหม่นะครับก็จริงๆก็ใกล้จะ จบกับคุณสุรชาติแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ต่อกับอาจารย์นะเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะฮะเข้าใจว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณนะครับ อ้าว คุณสุรชาติครับอ้าวโอเคกลับมาแล้วเชิญต่อครับเมื่อกี้นี้ที่ทิ้งไว้เรื่องของนโยบาย
ครับผม ครับ ครับเมื่อปี ครับเมื่อปี54เนี่ยตอนนั้นเนี่ยโครงข่ายเราเนี่ยยังไม่เยอะพอ นะครับที่เราเสนอไว้เราคือตอนนั้นเนี่ยยังรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ย
ครับ
นะครับ อนุมัติโครงการ ในสมัยนายกยิ่งลักษณ์
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็มีแนวทางว่าเราจะพยายามที่จะ ขยายโครงข่ายให้ได้ทั่วถึงระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะทำเรื่อง ค่าโดยสาร ที่เป็น flat rate นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้แล้วพอมาถึงวันนี้นะครับ10
ครับ
ปีผ่านไปเนี่ยวันนี้โครงข่ายพร้อม
อืม
จะทำได้
อืม ครับครับอ่ะทีนี้ทิ้งท้ายหน่อยครับคุณสุรชาติมีคนแอบเชื่อมโยงนิดนึงกับสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสแกโพสต์หลังจากที่ผลออกมาเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะประโยคที่บอกว่า the enemy of my enemy is my friend คนตีความไปต่างๆนานาเลยว่าเอ๊ะ คุณธรรมนัสนี่จะ จับมือหวนกลับมากับเพื่อไทยหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าฮะคุณสุรชาติ
ไม่ทราบจริงๆครับเรื่องนี้ไม่ทราบเลยคุณอ๊อฟผมจริงๆนะ ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผม ตั้งแต่ผมแพ้เลือกตั้งเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าสังคมการเมืองนะสภาผมยังไม่เคยไปเหยียบสักครั้งหนึ่งเลยนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เข้าสังคมการเมืองเท่าไหร่แล้วก็
ครับ อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครจะมาใครจะไปใครจะอะไรยังไงนะครับเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของแต่ละท่านและของแต่ละพรรคด้วยนะครับแต่ว่าผมจะพูดอย่างนี้ว่า
ครับ ครับ อืมอืม
วันนี้ รัฐบาลเนี่ยอย่างที่บอกว่า รัฐบาลเนี่ย จะอยู่จะไปเนี่ย นะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของกลไกภายในของรัฐบาลทั้งนั้นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความขัดแย้งในพรรคตัวเองหรือว่าในพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้ที่หลักสี่เนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นกระจกสะท้อนไปถึงรัฐบาลได้ว่ารัฐบาล
อืม
ควรที่จะ หยุดเลิกไอ้ เรื่องของ ประเด็นพวกนี้แล้วควรจะหันมาโฟกัสเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ อืม
โอเค เรามีเวลาอีก1 ปีแน่นอนแหละว่า รัฐบาลอยู่ได้ครับอยู่ได้ด้วยกลไกของอำนาจด้วยกลไกของความสัมพันธ์ภายในพรรคร่วมนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราหนีไม่พ้นนะครับว่าปีหน้าจะต้องมีการเลือกตั้งนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยรัฐบาลจะต้องควรจะต้อง
ครับ อืม ครับ
ทิ้งไอ้ปัญหาเรื่องพวกนี้ซะ แล้วก็มาสนใจพี่น้องประชาชนให้มากขึ้นครับเพราะไม่งั้น
อืม
ไอ้กระจกสะท้อนตรงนี้ไปเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็จะให้บทกับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม ครับครับคุณสุชาติสมมุตินะฮะสมมุติว่ารัฐบาลเกิดยุบสภาเร็วเราเพิ่งจะได้เข้ามาเป็นเองเนี่ยเสียใจไหมฮะยังไม่ทันได้ทำงานเลยยุบสภาแล้ว
ไม่เลยครับไม่เลยครับผมอย่างที่ผมบอกแล้วว่าสำหรับผม1 วันมันก็มีคุณค่า นะสำหรับคุณค่าสำหรับตัวผมเองนะครับและคุณค่าสำหรับ
ครับ
สิ่งที่พี่น้องประชาชนให้มาเพราะฉะนั้น อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่ผมจะอยากจะเข้าไปทำเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากงานในสภาในงานในพื้นที่แล้วเนี่ยนะอย่างที่ผมบอก17 ปีผมเนี่ยผมเก็บเกี่ยวรายละเอียดของการอยู่กับประชาชนแล้วก็ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาของ เรื่องคุณภาพโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพชีวิตนะ
ครับ
ของพี่น้องประชาชนไว้เนี่ยนะครับ ผมจะเอา ความ รู้สึกของชาวบ้านของประชาชนเนี่ย ความเจ็บปวดของชาวบ้านเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยพัฒนา นโยบายของพรรคเพื่อไทยและนำเสนอกับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า ช้าก็ได้เร็วก็ดีครับ
อืม
พร้อมเสมอครับ
อืมโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณคุณสุรชาตินะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับ ครับ